สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้แม่น้อยจะเฮ็ดน้ำพริกข่านะคะ สูตรขั่วทุกอย่างแล้วก็ทอดพริกแห้งนะคะ จะเอิ้นเป็นว่าน้ำพริกข่าอันนี้จะเป็นข่าที่ขั่วแล้วนะคะ โขลกข่าให้ แหลกก่อนนะคะ น้ำพริกข่า มื้อนี้สิตั้งชื่อว่าน้ำพริกข่าอ่าน้ำพริกอ่าน้ำพริกข่าพริกทอดเนาะค่ะ น้ำพริกข่าแม่น้อยเคยลงไปให้เบิ่งเทื่อนึงแล้วนะคะสำหรับการตำข่านะคะใส่พริกมากก็จะเผ็ดมากเนาะค่ะเพราะว่าข่านี่ปกติกับเผ็ดอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นความเผ็ดอยู่ที่พี่น้องกำหนดนะคะถ้าคนที่ไม่ชอบกินเผ็ดควรคำนึงเรื่องข่าไว้ก่อนนะคะเพราะว่าข่ามันจะมีรสชาติความเผ็ดอยู่แล้ว การตำน้ำพริกข่าตำได้หลายวิธีสูตรไผสูตรมันเนาะค่ะ บางคนผัดตำแล้วเอาไปผัดบางคนขั่วเครื่องทอดเครื่องแล้วเอามาตำมันแล้วแต่นะคะสูตรใครก็สูตรมันเนาะค่ะการทำกับข้าว แม่น้อยบอกหลายเทื่อแล้วว่าบ่มีกฎตายตัวนะคะ ทำทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่เราอยากทำ ตำให้มันเละเละแหลกแหลกไปเลยนะคะเพราะว่าข่าเนี่ยถ้ามันเป็นชิ้นใหญ่เวลาเรายำถือมันจะเผ็ด ตำให้มันเละๆ มุนๆละเอียดละเอียดนะคะ พอข่าเริ่มละเอียดแล้วนะคะ ใส่นี้เลยค่ะ กระเทียมคั่วแล้วก็พริกทอดนะคะพริกแห้งนะคะทอด กระเทียมคั่วพริกแห้งทอดนะคะโขลกค่ะ โขลกทุกอย่างให้เข้ากัน เป็นเมนูที่ง่ายๆบ้านๆอย่างมากมาย ใครก็เฮ็ดได้นะคะ โขลกทุกอย่างให้เข้ากันใส่เวลาแป๊บหนึ่งนะคะ โขลกให้มันละเอียด กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆก็แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเด้อน้ำพริกข่าเนี่ย แต่ต้องสำหรับคนที่ชอบกินข่าปกติแม่น้อยสิบ่บ่เฮ็ดกับข้าวพวกใส่ต้มยำใส่หยังสิแม่น้อยสิบ่ใส่ข่านะคะ เพราะแม่น้อยว่ามันดูดเครื่อง มันก็คืออ่า ความคิดของไผของมันเนาะแต่ว่าในความรู้สึกของแม่น้อยเนี่ยแม่น้อยใส่แล้วมันมันดูดเครื่องแม่น้อยก็บ่ใส่มันนะ เสร็จแล้วนะคะเมื่อพริกแหลกละเอียดเรียบร้อยแล้วเข้ากันแล้วนะคะปรุงเครื่องค่ะ ใส่รสดีนะคะ ใส่รสดีลงไป ตามด้วยเกลือค่ะ เกลือเกลือนะคะ เพิ่มความเข้ม โขลกทุกอย่างให้ร่วมกัน ให้มันละเอียดใส่กันให้มันละลายเข้ากันเนาะค่ะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อนมันจะได้รสชาติพยายามตำให้มันได้เนื้อเดียวกัน อุ้ยหอมมากพี่น้อง ชิมค่ะ อืม เกลือนิดนึง ค่ะเพื่อเขากินกับข้าวเหนียวนะคะ มันจะออกเผ็ดเข้มนะคะหอมพานะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะตักใส่จานว่างบนจานผักให้เบิ้งนะคะเห็นไหมคะน่ากินไหมเอ่ยเดี๋ยวขอเวลาตักแป๊บนึงเสร็จแล้วหน้าตาของน้ำพริกข่าเฮานะคะ น้ำพริกข่าข้าวเหนียวร้อนๆข้าวเจ้าฮ้อนๆทอดไข่เจียวกับเสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะกินกับผักยังกระแสบนะคะวันนี้แม่น้อยก็ได้ผักของแม่กันย่าเหมือนเดิมแล้วค่ะเพิ่นให้มายังหลายอยู่นะคะลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะเมนูง่ายๆเลยค่ะรับรองว่าแซ่บแน่นอนนะคะหนึ่งความหักหนึ่งความปรารถนาดีจากแม่ยายน้อยนะคะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ